กว่าพวกเราจะมารวมตัวกันแล้วก็มาเข้าด้วยกันได้ขนาดนี้
ต้องรู้จักกันเยอะมากเลยอะวงสตริงจะยากกว่าวงโยต้องใช้ความเข้าใจกัน
แล้วก็เป็นสิ่งที่พวกเราทำแล้วรู้สึกมีความสุขที่สุด กระบวนการของพวกเราอาจจะแตกต่างกันแต่ว่าผมเชื่อว่าผลลัพธ์ของพวกเราอยากจะให้ออกมาเหมือนกันก็คือ ดนตรีที่ดีครับผม แล้วก็เป็นสิ่งที่
พาพวกเรามารวมกัน
โครงการดนตรีบรรสุขรักน้องจึงร้องให้กับผม โดยความที่พวกเราเป็นนักดนตรีอยู่แล้วพวกเราเลยคิดว่าจะหากิจกรรมกิจกรรมหนึ่งที่พวกเราถนัดผมก็เลยใช้ความสามารถของพวกเราที่เป็นนักดนตรีอยู่แล้วเนี่ยพวกเราก็หันมารวมตัวกันเล่นดนตรีเป็นเด็กต่างต่างเรียนกันมาเพิ่งมารวมตัวกัน
ช่วงแรกๆนี่เป็นปีเลยอะต้องรู้จักกันเยอะมากเลยอะถึงจะได้อะวงสตริงจะยากกว่าวงโยใช่มันต้องใช้ความเข้าใจกัน
ครับผม ก็กว่าพวกเราจะมารวมตัวกันแล้วก็มาเข้าด้วยกันได้ขนาดนี้ก็เป็นช่วงที่เรามาทำโครงการกันอยู่พอดี
มารู้จักกัน
ช่วงที่ส่งโครงการนะครับมันเป็นช่วงที่พวกเราเพิ่งเสร็จจากงานเล่นวงลูกทุ่งเพิ่งฟอร์มวงลูกทุ่งกันมาหมาดๆเลยครับแล้วก็ช่วงนั้นวงมีชื่อว่าวงเอราวัณมันเป็นที่มาของชื่อทีมนะครับชื่อทีมดนตรีเอราวัณคือโครงการของเรานะครับเป็นโครงการที่ช่วยเหลือเด็กที่ขาดแคลนทุนทรัพย์ในจังหวัดตรังผมรู้จักโครงการเด็กอวดทำดีผ่าน ท่านศึกษาธิการจังหวัดก็คือ ท่านเป็นแม่ของผมท่านเอาโครงการนี้มาให้ผมผมมองว่ามันเป็นสิ่งที่เขาต้องการใช้ความสามารถของตัวเด็กเองที่ไม่เกินความสามารถจนเกินไปสามารถทำได้แต่มันเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่มากครับ
ปัญหาของการทำโครงการช่วงแรกนะคะ โครงการนี้เราเสนอไปในขณะที่โควิดมันเพิ่งจะเริ่มเข้ามา จากที่เราจะต้องออกไปเล่นตามสถานที่ต่างๆ ต้องกลายเป็นว่าเราต้องมาเปลี่ยนรูปแบบในการนำเสนอ ก็เลยมีน้องคนหนึ่งที่อยู่ในโครงการเขาก็เสนอไอเดียในการที่จะเป็นการไลฟ์สด
ช่วงแรกที่ทำกันมีปัญหาตรงที่ว่าพวกเราทุกคนแทบจะไม่มีความรู้
ไม่มีความรู้เรื่องไลฟ์สดเลย
ได้ครูที่ดีช่วยปรึกษา
เขาแนะนำจากประสบการณ์ของเขาแล้วก็ วิธีการทำที่ดี
พยายามหาข้อมูลและฝึกแก้ปัญหาเฉพาะหน้ากันด้วยตัวเองจนจบโครงการมาครับผม
การทำงานด้านนี้เป็นครั้งแรกของพวกเรานะครับ แล้วก็เป็นที่น่ายินดีว่าพวกเด็กๆเนี่ยมีความรู้ความสามารถช่วยกันแบ่งกันทำงานกันอย่างหลากหลายนะครับ ทุกอย่างนักเรียนเป็นผู้กระทำแล้วพวกเราเนี่ยเป็นผู้คอยช่วยเหลือและก็สนับสนุนนะครับ
ก็ต้องเรียนรู้กันไปครับช่วยๆกันนะครับคือไม่ใช่แค่ครูที่ทำนะครับเพราะว่าเด็กๆก็ช่วยเหลือด้วยกัน
พวกเราได้ รับเด็กครับผมจากศูนย์การศึกษาพิเศษเขตสี่จังหวัดตรังของพวกเรานะครับ ที่เขาดูแลเรื่องเด็กพิเศษพวกนี้อยู่แล้วเด็กที่ขาดแคลนทุนทรัพย์เด็กที่พิการอะไรพวกนี้อยู่ในจังหวัดตรังพวกเราก็ได้ติดต่อไปยังเขาแล้วก็เพื่อจะถามเขาว่า ต้องการความช่วยเหลืออะไรหรือเปล่าพวกเราก็จะช่วย support เขาอีกทีครับโดยตามกำลังของพวกเราที่จะพอจะทำได้ครับผม
ดีใจมากที่พี่ๆที่จบไปแล้วไปต่อยอดสร้างชื่อเสียงให้กับโรงเรียนวันนี้ได้นำทีมงานได้นำเพื่อนๆกลับมาถ่ายทอดเป็นแบบอย่างให้กับน้องในโรงเรียนว่าถ้าเราตั้งใจดีทำดีในสิ่งที่เรารักเราฝันเราก็จะเป็นที่ยอมรับของชุมชนของ คนในสังคม
ในการเล่นดนตรีแต่ละครั้งมันมันก็ต้องใช้ค่าใช้จ่ายเยอะพอสมควรนำเงินไปหมุนตรงนี้แล้วก็แบ่งเงินส่วนหนึ่ง ไว้สำหรับเป็นโครงการต่อให้น้องๆที่จะมาทำในรุ่นต่อๆไปครับผม
สำหรับนักดนตรีนะคะประกอบอาชีพได้แล้วเนี่ยพี่อยากให้เห็นว่าเราสามารถช่วยเหลือสังคมได้ด้วย แบ่งปันรอยยิ้มอย่างน้อยไม่มีเงินแต่เขาก็ได้ลืมความทุกข์ไปชั่วขณะในขณะที่ได้ฟังเสียงเพลง
อยากจะให้ ภาคภูมิใจในตัวเองนะครับว่าสิ่งที่ทำลงไปเนี่ยเราทำออกมาได้ดีแล้วนะครับแล้วก็อยากให้ส่งต่อองค์ความรู้เหล่านี้ครับ ส่งต่อให้กับรุ่นต่อไป
และก็หวังว่าพวกเด็กๆเนี่ยยังจะสร้างประโยชน์เพื่อสังคมต่อไป
ภูมิใจค่ะจากต้นกล้าต้นเล็กที่เราฟูมฟักแล้วก็เติบโตไปสู่ระดับชาติยินดีกับน้องๆทุกคนลูกๆทุกคนเป็นอย่างมากเลยค่ะ
กลุ่มของ เด็ก ที่เราดูว่าเป็นพลังเล็กๆนะคะแต่จริงๆแล้วเป็นพลังที่ยิ่งใหญ่
พวกเราก็จะกลับมาช่วยดูน้องๆในรุ่นต่อๆไปจะมาเป็นที่ปรึกษาคอยให้คำแนะนำ
ได้ความสุขและรอยยิ้มของน้องๆที่เราไปบริจาคให้ค่ะ
ประสบการณ์แล้วก็ความภูมิใจครับผม
ได้มิตรภาพค่ะ
ได้ความสามัคคีกัน
ได้ ความอดทนค่ะ
ได้ความรับผิดชอบในตัวเอง ค่ะก็ขอบคุณโครงการเด็กอวดทำดีนะคะที่มีโครงการแบบนี้ขึ้นมาที่ให้พวกเราเนี่ยได้ ทำร่วมทำกิจกรรมด้วยกันขอบคุณผู้ใหญ่ที่บริจาคเงินเข้ามาขอบคุณทุกคนที่สนับสนุนโครงการขอบคุณคุณครูที่คอยให้คำปรึกษาขอบคุณรุ่นพี่ที่คอยแนะนำในสิ่งดีๆให้กับพวกเราค่ะ